แต่ก่อนที่บอสจะมาวันนี้กาแฟหมดแล้วนะคะ ก็เลยมามาเปิดมาเปิดกาแฟกล่องหนึ่งอ่ะ ไม่รู้จะไม่รู้จะโฟกัสกล้องใบไหนเลย <laughs> เอ้ย เอาจริงๆตกใจกาแฟตัวเองเหมือนกันเนี่ยทำไปก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเลิศมันจะปังปุริเยขนาดนี้ คือคุณสมบัติน้องเลิศมากจริงๆทุกคนเอ้ย คือตอนแรกอ่ะ จริงมีผู้ชาย เขาก็มา confirm เรื่องนี้เหมือนกันนะว่าโหกินแล้วแบบสมรรถภาพก็ดีขึ้นจริงๆนะ แต่ทุกอย่างนะต้องเป็นผลระยะยาวดีที่สุดจริงๆทำสินค้าวันนี้บอสอยากอยากจะบอกคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะ ว่าการที่เราจะใช้สินค้าหรือทำสินค้าเนี่ยเน้นระยะยาวเพราะตอนนี้คนอะเขาสนใจในเรื่องของ health care มากๆ เห็นป่ะ คือธุรกิจที่เป็น health care ทั้งหมดอะจะเป็นธุรกิจที่แบบว่าปังแล้วก็เป็นระยะยาวทั้งหมดเลยนะคะอ่ะ ขอชงกาแฟไปด้วย เพราะว่าพลังงานร่างกาย ต้องการกาแฟ <laughs> นะ วันนี้มากินกินเช้าไปนี่กี่โมงอะบ่ายสาม นะคะบ่ายสาม กับถ่ายดีมาก แล้วก็แม่งทีมงานบอกพอรู้รู้รู้ถึงคุณสมบัติกาแฟปุ๊บ ฉันกินวันละครึ่งซอง งกเกินไปเธอเอ้ย <laughs> งกไป <laughs> แหม อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าอ่ากาแฟชาวบ้านสิบสองซองเท่ากับเราหนึ่งซองเนี่ยไอหนึ่งซองซองเนี่ยโอ้โหบอสเลยแบบตกใจจริงเหรอวะแล้วพอมาดูจริงๆเออว่ะข้างหลังมันแบบ คือเข้าใจไหมอย่างตัวคอลลาเจนตัวอะไรนี่แม่งก็สามเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะโอ้โหแบบ นะไอเปปไทด์บำรุงสมองอะไรโอ้โหแบบเปอร์เซ็นต์มันสูงมากนะคะนี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันตอนนี้บอสก็เริ่มที่จะมาออกสื่อเนาะมาออกมาออกไลฟ์มาออกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องสร้างเจ้าของธุรกิจแล้วทุกคนทุกคนน่ะ มีแต่คนเป็นตัวแทนเยอะนะคะตัวแทนแล้วทีเนี้ยใครๆเขาก็อยากเป็นเจ้าของแล้วเพราะเขารู้ว่าเจ้าของแม่งมีบ้านมีรถมีทุกอย่างเพราะอะไรวันนี้เห็นป่ะหาคนขายอ่ะขายสามคนขายสี่คนขายห้าคนเลี้ยงหน้ากระดานในในชั้นแถวของตัวเองอ่ะก็รวยแล้วนะก็รวยแล้วนะถูกไหมเออหาคนเก่งๆพูดง่ายๆจับคนเก่งได้คุณก็เป็นเศรษฐีแล้วอ่ะเออเพราะว่างานออนไลน์เนี่ยนะถ้าแม่ค้าที่ขายหน้าไลฟ์ก็ต้องเหนื่อยนะถึงจะขายดีแต่เหนื่อยคุณต้องมีเสียงแบบเขาเรียกอะไรเสียง train เสียงพูดเสียงคุยเสียงที่แบบ entertain ลูกค้าตลอดรอดฝั่งได้ทำให้ลูกค้ามีความตื่นเต้นมีความสนุกได้อันนั้นงานเหนื่อยนะงานเหนื่อยแล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องซึ่งคำว่าปลดเกษียณจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ passive ก็จะไม่อยู่ตรงนั้นเช่นกันอย่างอย่างสมมุติว่าเอ่อเราเป็นดาวในตรงเนี้ยแล้วพอวันหนึ่งอะเราเหนื่อยเราอยากให้คนอื่นอะมาทำแทนเรามันก็ไม่ได้ถูกไหมคุณก็ต้องออกหน้าจอออกมาเป็นคุณนะมันไม่เป็นคุณลูกค้าก็ไม่อยากซื้ออะมันก็เลยเหนื่อยทีเนี้ยเอ่อพอมาพูดถึงธุรกิจกันบ้างคู่แข่งก็เยอะอ่ะวันเนี้ยพอบอกนะสมมุตินะ สวัสดีค่ะ ผู้จัดสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่มาติดตามกันเป็นยังไงก็ฝากแชร์ให้คนที่ไม่มีโอกาสด้วย เพราะตอนนี้คนไม่มีโอกาสเยอะมาก ขอบพระคุณค่ะ น่ารักจังเลยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ พูดง่ายๆ วันนี้คือแบบ เราเองอ่ะเราอยากสร้างเจ้าของธุรกิจในแบบที่ไม่ต้องแข่งขันกัน คือโลกปัจจุบันเนี้ยทุกคนแข่งขันกันหนักมากอ่ะสมมตินะ สมมุติว่าอันนี้คือสบู่ไม่ใช่ยี่ห้อของบอสนะ สมมตินะ มาสองยี่ห้อก็ต้องแข่งกันแล้วถูกไหม แข่งกันแล้ว แล้วบางทีโรงงานก็โรงงานเดียวกัน อันนี้ตลกมากนะ คือวันก่อนเพิ่งไปสำรวจตลาดมาจากการที่สร้างระบบเสร็จแล้วก็ไปสำรวจตลาดว่า เอ๊ะ ความต้องการของตลาดคืออะไร แล้วเสร็จปุ๊บ เฮ้ย มันโรงงานเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ <laughs> นั่งคิดเองนะ คือบอสอะไปนั่งดูสินค้าต่างๆอะมันเยอะมากเลยทุกคน เจ้าของแบรนด์คนละคน แต่สินค้าโรงงานเดียวกัน แล้วนั่งคิดในใจทำไมเขาไม่จอยกันวะ ทำไมเขาไม่ทำร่วมกันวะ แล้วทำไมเขาต้องมาเป็นคู่แข่งกัน แล้วปรับกลายเป็นว่าใครทำทีนี้ก็มาแข่งคอนเทนต์ใช่ไหม ใครทำคอนเทนต์ดีกว่า ใครปังในด้านออนไลน์มากกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะ เออ พูดง่ายๆเป็นคนได้ตังค์ไปนะคะ แต่ทีนี้ เอ่อ แบรนด์ Perfect เนี่ยก็เลยมานั่งคิดกันว่า เฮ้ย ทำไมเราต้องเอาคนแม่งมาจับจับจับรวมเป็นคู่แข่งถูกไหม เราเอาคนเนี่ยนะมาเป็น ตัวแทนเนี่ยตอนที่เขาไม่มีเงิน ให้เขามาหาทุนกับเราก่อน พูดง่ายๆ ให้เขามาหาทุนกับเราก่อน พอมาหาทุนเสร็จปุ๊บ เราสร้างเขาให้เป็นเจ้าของ เฮ้ย อย่างตอนเนี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าทุกคนก็ติดตามอยู่ก็เห็นแล้วเนาะ เดือนหน้า เอ่อ เจ้าของคนใหม่ขึ้นอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเป็นครีม อ่ะ จำชื่อครีมเจ้าของคนใหม่ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนบูลลี่ เดี๋ยวโดนด่า <laughs> นะ เจ้าของแบรนด์คนใหม่ ที ดับเบิลยู ใช่ป่าวะ ที บี เออ ที ดี <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ตัวจริงมาก่อน ตัวจริงมาเดี๋ยวจะเอามาโปรโมทให้ดูกันนะคะ ก็คือตอนนี้บอสก็ใช้ตัวนั้นด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือเจ้าของแบรนด์อีกหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็ตัวครีมก็เป็นเจ้าของแบรนด์ คือปีนี้เราได้ ซี อี โอ สองท่านนะคะ เออ เรา เราไม่ขายความเวอร์เนาะ แบรนด์เราขายความจริงทั้งหมด บัญชีเรามีให้เช็คหมดนะคะ เออ อย่าง อย่างสมมุติวันเนี้ยทีมงานของเราทำงานกันเนี้ย ตัว Diamond Diamond นี่นะ จริงๆแล้วอ่ะ เป็นการแก้ปัญหาได้ดีมากๆนะคะ สำหรับ Perfect Life นะ คือคุณเชื่อไหม ทุกคนน่ะอยากขายในราคาต้นทุนที่มันสูงถูกป่ะ พูดง่ายๆก็คืออยาก อยากขายแบบ เอ่อ ต้นทุนมากระจึงนึง แล้วก็กำไรเยอะๆ เราก็ต้องสต็อกเยอะๆ ถูกไหม ใน ในวงการ วงการทำออนไลน์นี่คือไม่ต้องพูดเยอะอะ เออ รู้ๆกันนะนะ ว่าโอเค ไปซื้อมาเยอะๆ แล้วเราก็ขายเอากำไรถูกไหม เออ แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือคนมันดองของมากกว่าเดิมนะคะ ดองของมาก มดจะมอง มดจะเอากล้องตั้งยังไงดีวะ ให้มันเห็น เห็น เห็นหน้า เพราะว่าหันมาทางเนี้ย กล้องก็อยู่ทางเนี้ยนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไม่ไม่ได้เก่งมากในการไลฟ์ด้วย เดี๋ยวต้องไปหาขากล้องอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวต้องซื้อขากล้องอีกอันหนึ่งนะคะ อืม พอทีเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนสต็อกของแล้วขายไม่ออก เชื่อไหม ตอนนี้บริษัทมีแหล่งสต็อกอยู่ประมาณในไทย ในพในพม่าก็จะเป็นในไทยก่อน เพราะว่าตอนนี้พม่ามันเกิดสงครามเนาะ ก็จะมีจะมีพม่าในไทยขาย แล้วก็ในลาวก็คือประเทศลาวเลยก็จะเป็นปักเซ ใช่ปะบอสบ้านบอสคุณเพง จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะ เป็นปักเซนะคะ ปักเซแน่ๆ เออเซกองหรือปักเซนี่แหละ ใช่ป่าวะ บอสบุญเพ็ง <laughs> คุณต้องพิมพ์มาให้ดิฉันแล้ว <laughs> นะคะถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่คุณอย่าลืมพิมพ์มาด้วยนะ จำจำชื่อบ้านเขาไม่ได้ ปักเซหรือเซกองนี่แหละนะคะ เออก็จะมีแหล่งสต็อกอยู่สองที่สามที่ แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ขายอยู่ แล้วทีเนี้ยเอ่อตอนนี้เห็นไหมกันแดดที่ออกมาเนี่ยเป็นเป็นเจ้าของแบรนด์อีกหนึ่งท่านเป็นนักปิดการขายด้วย ก็คือจากสาวกรรมกรนี่แหละ สาวกรรมกรไม่มีความรู้ด้านการค้าการขาย แล้วก็ไม่ใช่คนในโลกออนไลน์ด้วย ก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้สาวกรรมกรนะคะ แล้วก็มาทำตัวนี้แล้วตอนนี้มาเป็นนักปิดการขาย นักปิดการขาย แล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะคะ แล้วก็ครีมอีกอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นครีมที่เป็นเอ่อ ภรรยากับสามีนั่นแหละพูดง่ายๆภรรยากับสามีถือหุ้นนะคะเข้ามาด้วย แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอสบอกเห็นไหมตัวเนี้ยเขาทำออกมาปุ๊บเขาก็มีตลาดลาวอยู่แค่ที่เดียว คือตัวเจ้าของเป็นคนลาวไงเขาก็รู้จักแต่คนลาวถูกไหมคะทุกคน แล้วเขาก็จะมาขายในไทยได้ไหมมาขายในพม่าได้ไหมมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราต้องมีตัวกลาง แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวกลางเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นพวกเอ่อพวกเครือที่เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนสต็อกอะสต็อกแล้วก็ไปขายตามร้านแล้วซึ่งอันนั้นก็คือจะเป็นการตลาดที่เขาตีตลาดในในหน้าร้านของเขาแต่คุณต้องเสียค่าเช่า คุณต้องเสียค่าทำแบรนด์ คุณต้องเสียเสียแม่งสารพัดเลย นะคะกว่าจะเอาสินค้าไปขายในต่างประเทศได้ เพราะว่าเมื่อก่อนบอสเคยเข้าตลาดลาวแล้วเขาบอกว่าเอ้ยคุณมาสต็อกสี่เดือนละ หกพัน นะค่าเช่าเนาะค่าเช่าเดือนละ หกพัน ค่าคือรวมทั้งเช่าทั้งทำตลาดด้วย แต่กำไรเนี่ยก็ต้องแบ่งให้เขาอีกไม่ได้ไม่ใช่ว่าเสร็จตรงนี้แล้วไอ้นี่เลยนะ เราต้องแบ่งให้เขาอีก เราต้องให้เขาอีกโอ้โหคือ พอพอมาคำนวณกำไรจริงๆเหลือเหลือแค่นิดเดียวอืมเหลือแค่นิดเดียวบางคนถ้าเกิดขายดีก็ถือว่าคุ้มแต่ถ้าขายไม่ดีก็คือไม่คุ้มเราก็เลยมาสร้างแบรนด์ตัวนี้แหละค่ะมาสร้างสิ่งเนี้ยก็คือให้คนมาเป็นเจ้าของรวมกับเรามาสร้างร่วมกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเขาก็รับกำไรของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ได้กำไรในสินค้าของเรานะคะเอออย่างสบู่เนี่ยอ่ะสมมติสบู่เนี่ยก็เป็นกำไรของบอสใช่ป่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นกำไรของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาถ้าไม่มีทุนไม่เป็นไรค่ะเข้ามาเป็นตัวแทนก่อนมามาหาทุนก่อนพูดง่ายๆมาหาทุนมาสร้างทุนก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงทุนให้ฟรีอันนี้ฟังไม่ผิดนะเราลงทุนให้ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วก็มูลค่าการลงทุนไม่ถูกด้วย สามแสน บาทอืม มูลค่า สามแสน บาท ปกติเนี่ย ถ้าคุณไปทำแบรนด์ต่างๆอ่ะ คุณก็จะต้องรักษายอด รักษายอดไม่พอ คุณต้องสร้างตำแหน่ง ตำแหน่งไต่แม่งจนเมื่อยอ่ะ เออ ไต่ตำแหน่งจนแบบเจ้าของแบรนด์แม่งซื้อ Lamborghini ได้อ่ะนะ <laughs> เออ ไต่ตำแหน่งจนลิ้นแทบห้อยอ่ะค่ะ เออ อันนี้คือความจริงนะในโลกของออนไลน์ แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบ เป็นสิ่งที่บอสรู้สึกว่า เอ้ย บอสไม่ ไม่ ไม่โอเคเลยว่ะ มัน มันทำไมเราต้องไปเอาเปรียบคนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าอย่างบอกมันก็คือธุรกิจคือการตลาดถูกไหม เออ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราทำก็คือนี่แหละค่ะ เราให้เขาอะมารวยพร้อมกับเราเลย สร้างแบรนด์ไปพร้อมกันเลย แล้วยิ่งตอนนี้คุณลองคิดดูดิ ถ้าแบรนด์ของเราสามารถทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันได้ แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีการค้าขายเกิดขึ้น รับกำไรที่อ่ะของใครของมันเนาะ จะ จะว่าน้อยมากก็อยู่ที่สินค้าที่คุณจับ แล้วก็ซิปเต้นราคาที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยว่าคุณจะเอากำไรเท่านั้นเท่านี้ อันนี้ก็อยู่แต่ละสินค้าแต่ละตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนกับเราอนาคตคือเจ้าของธุรกิจนะ อันนี้คือด่านแรก ด่านที่สองคือคุณจะได้รับกำไรจากสินค้าที่คุณขายเนี่ย หรือสินค้าที่คุณเป็นเจ้าของเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน และแถมไม่ต้องลงทุนเอง เราให้คุณมาสะสมยอด สะสมยอดแล้วเดี๋ยวเราจะลงทุนคืนให้คุณ มูลค่า สามแสน บาทฟรี เออ อันนี้คือโจทย์เลยนะ คือสิ่งที่ตอนเนี้ยหลายคนก็เลยรู้สึกว่า เออ แทนที่แม่งทำงานหาเงินหาเงินหาเงินพอไปสร้างแบรนด์ตัวเองปุ๊บแป๊กเลยนะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่บอสนะ มาทำแบรนด์ตัวเองใหม่ๆ อุ้ยตอนนั้น ทีมงานไม่เหลือเลย ไม่มีใครมากับเราเลย ไม่มีใครเอากับเราเลย ไม่มีใครสนใจเราเลย สุดท้ายเซโร่มาเริ่มต้นใหม่ มันก็มันก็จะทำให้คนหลายๆคนท้ออะค่ะ เกิดสภาวะที่แบบว่า เฮ้ย ทำไมฉันจะต้องมาเริ่มต้นใหม่อีก ทั้งๆที่ตอนนั้นฉันอุตส่าห์หาลูกทีมเยอะมาก ครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาชีวิต สองรอบ สามรอบ แต่คุณจะได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ดีไหมล่ะ ถูกไหม อย่างน้อยๆตอนนี้ประเทศลาวก็จะเป็นประเทศหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเราด้วย เพราะว่าแทนที่เราจะตีตลาดในไทยเพียงอย่างเดียว เราก็ตีตลาดเมืองนอกให้ด้วยเรียบร้อย แล้วก็คือคุณเข้ามาปุ๊บคุณมาเป็นเจ้าของกับเราเมื่อไหร่ คุณสินค้าของคุณก็ออกประเทศเพื่อนบ้าน แล้วมันสนุกมากเลยนะทุกคน คือบอสจะบอกให้ตอนแรกที่บอสเคยทำงานกับทีมคนไทยอย่างเดียวใช่ป่ะ มันก็ว่ามันแล้วนะ แต่เนี่ยพอมาทำงานกับต่างประเทศในเรื่องของภาษาเออในเรื่องของการ talking ในเรื่องของ mindset ต่างๆ โอ้ยมันสนุกมาก ตรงเนี้ยบอสก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะ มาดูตลาดเมืองนอก มาดูตลาดที่เรากำลังจะโต มาดูว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไง เขาเป็นกันยังไง บางคนบอกว่าเอ้ยหนูไม่เคยขายของมาก่อนเลย จริงๆแล้วอ่ะออนไลน์มันไม่ใช่การขายอย่างเดียวนะ ออนไลน์คือการสร้างสร้างคนมากกว่าว่าเราสร้าง mindset คนยังไง เราทำธุรกิจยังไง คือมัน มันก็คือธุรกิจชนิดหนึ่งอะที่ไม่ได้มองว่าเป็นการค้าอย่างเดียว แต่มันมีอะไรที่ มากกว่าการค้าเนี่ยเยอะมาก อันเนี้ยบอสก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเริ่มต้นและลองมาดูว่าเออเราเราพร้อมเราพอที่จะทำอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในรูปแบบของตัวคุณเองด้วยนะคะ อันเนี้ยบอสอยากให้คุณเปิดใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติอะถึงเราไม่ได้ทำการค้าเราก็ค้าในตัวเองอยู่แล้ว อย่างเช่นการเล่น TikTok การทำให้ทุกคนอะมองเห็นตัวตนในความเป็นเราเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนเอ่อเขาเรียกอะไรโปรโมตตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่จะโปรโมทยังไงให้มันมีคุณค่าแล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ยเขาได้มาแจมได้มาร่วมกับคุณด้วย แล้วก็สร้างตัวคุณเองให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจไปด้วย อันนี้บอสก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามา อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากมีธุรกิจภายในครอบครัว เพราะวันนี้งานต่างๆเนาะมันก็ไม่แน่นอนแล้วนะคะ งานประจำตอนนี้คุณดูดิ วันนี้นะ ตั้งแต่บอสทำงานออนไลน์บอสไม่เคยคิดอยากจะทำงานประจำอีกเลย มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยหนึ่งว่าเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งทักมาเหมือนกันบอกว่า เฮ้ย แม่ง อ่าไม่รู้แม่งดูอยู่หรือเปล่านะไปต่อยต่อย เอช อาร์ อะไรของคนไม่รู้ <laughs> นะ นั่นแหละ อย่างที่บอกอ่ะ คือการทำงานประจำอ่ะมันเหนื่อยนะ มันท้อ มัน มัน มันต้องทำงานร่วมกับผู้คนใช่ไหม แต่ถ้าเราทำธุรกิจที่เป็นของตัวเองได้ อย่างแรกอ่ะ เหมือนรูปที่บอสทำไปเมื่อเร็วๆนี้ที่ทุกคนเห็นอ่ะ มันเหมือนมันจะยากหน่อยในการเข็น เข็นตัวเองหรือเข็นหินขึ้นไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเชี่ยวชาญคุณเก่งแล้วมันจะโฟลว์มากเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นท่อการเงินของคุณทั้งหมดแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นระบบ Perfect Life เนี่ยมันเป็นระบบเดียวที่ไม่เหมือนใครในโลก มันเลยทำให้บอสเนี่ยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกๆคน แล้วก็ให้ทุกคนมองว่าเออวันเนี้ยเราก็ทำได้ทุกคนก็ทำได้ ใครๆก็คือกลายเป็นคนที่มีธุรกิจได้ง่ายมากขึ้น จากที่ง่ายไม่พอไม่ต้องเสี่ยงด้วยนะคะ และเรื่องสินค้าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะ เพราะว่าวันนี้เราคุยกับ ซี อี โอ ของเราเหมือนกัน เรื่องสินค้าเนี่ยบอสจะบอกให้ว่ามันมีสวยแบบระยะยาวกับสวยแบบระยะสั้น อ่ะ ถ้าอย่างทำคลินิกเขาเรียกสวยระยะสั้น แต่ต้องต่อเนื่องนะคะ ก็คือถ้าไม่มีเงินคุณก็หมดสวย อืม อันนี้ อันนี้พูดแบบ โทษทีเจ็บปากด้วย <laughs> นะคะ พูดแบบให้เห็นภาพเลยว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้คุณไปฉีดหน้าใช่ไหม แต่ถ้าหน้าคุณเนี่ยสองเดือนสามเดือนคุณไม่ได้ฉีดหรือคุณไม่มีตังค์จบแล้วนะ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีไม่มีอนาคตในเรื่องของความสวยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องฉีดหน้าตลอดเวลา แต่ Perfect Life เนี่ย สินค้าของเขาจะเป็นสินค้าที่อ่อนโยน อ่อนโยนคือดูแลระยะยาว การดูแลระยะยาวผลอะไรที่มันจะตามมา อย่างน้อยๆหน้าไม่พังเร็วค่ะ เห็นป่ะ ใช้ครีมที่มันแบบว่าสามวันดี โอ้โห หน้าแบบเป่งเร็วมาก แต่พอเวลาเลิกใช้ปุ๊บหน้ากร้านหน้าดำหน้ามีผลข้างเคียงสูงมาก แล้วเราก็ไปใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆก็เกิดปัญหา มันทำให้หน้าของเราเนี่ย พอจะกลับมารักษาหรือกลับมาดูแลอีกทีก็โอ้โหตายเลยค่ะคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ Perfect Life จึงทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรสาว สองพัน ปีนะ สาว สองพัน ปี นะคะทำอายุยืนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณจะได้เห็นเลยก็คือมันจะดีขึ้นดีขึ้น และเป็นการดีขึ้นแบบระยะยาว พอต่อไปคุณแทบจะใช้สินค้าในปริมาณที่ประหยัดขึ้นมากขึ้นคุ้มค่ามากกว่าเดิม แล้วก็อย่างน้อยๆสินค้าจับต้องได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราก็อยากสวยในในในรูปแบบต่างๆ ก็จริงแต่มันก็ต้องใช้เงินสูงถูกไหมอืมแต่จะดีกว่าไหมถ้าผิวหน้าเราแข็งแรงทุกอย่างเอ่อมันมันดีตามวัยของเราไปด้วย หรืออ่อนเยาว์มากกว่าวัย <laughs> อย่างตอนนี้นะ มีคนทักเหมือนกันว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาว่าตีนไม่มีเลย เมื่อก่อนอายุยี่สิบห้าคนทักเหมือนสามสิบอ่ะ <laughs> ยี่สิบห้าทักเหมือนสามสิบเลยนะคะ แต่ตอนเนี้ยสามสิบกว่าคนบอกอืมเป็นพี่สาวลูก <laughs> นะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแบรนด์แบรนด์ Perfect Life นะคะทุกคนเลือกคุณภาพสินค้าเพื่อส่งออกทั่วโลก เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาเน้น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 ในการที่แบบว่าสินค้าต้องยืนยงคงกระพันเนาะ เออ แล้วก็สองนะคะ สร้างให้ทุกคนมีโอกาสในการทำธุรกิจทั้งหมดเลยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอน ตั้งแต่เริ่มตัวไดมอนด์นี่คุณก็ขยายสินค้าตัวเองออกต่างประเทศแล้วนะ เออ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวบอสจะเข้ามาไลฟ์นะคะ มา train ทุกวัน วันนี้จริงๆวันหยุดนะ แต่ก็เข้ามาเพื่อที่จะมาสร้างสีสันให้ เดี๋ยวได้เจอกันทุกวันแน่นอน หน้าไลฟ์ หน้า TikTok ได้เจอกันแน่ ได้มาพูดให้ฟังกันทุกวันแบบสดๆ แล้วก็ประชุมกันสดๆ ให้พวกเราดูกันด้วย จะได้รู้ว่าโอ้เราทำงานกับต่างประเทศจริงๆ เราทำงานกันแบบเห็นๆเลย เออ นะคะ แต่ว่าประเทศลาวจะเข้าหน้าลิฟต์ TikTok ไม่ได้ก็เดี๋ยวเข้าหน้าลิฟต์ Facebook แทนนะคะ สำหรับประเทศลาวนะ เอ่อ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปให้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ว่าเข้าหน้า เอ่อ Facebook เลย เพราะว่าคุณจะได้ติดตามไลฟ์สดของบอสได้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน และเดี๋ยวเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย <laughs>